สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับผมจะ พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งอาชีพขายผลไม้ริมทางนะครับ ขายแอปเปิลแคะนะครับ แล้วก็มาตอบคำถามพี่น้องนะครับสอบถามเข้ามา ว่าแอปเปิลแคะนะครับ ที่เฮารับมาขายนี่ไหมครับมันอยู่ได้จักมื้อนะครับสามารถเก็บได้กี่วันนะครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อที่สาม ที่แอปเปิลแคะของเฮานะครับออกจากห้องเย็นจากร้านขายส่งนะครับร้านขายส่งเขาเจ้าจะใส่ ไว้ในห้องเย็นนะครับผม เฮารับมานะครับมื้อนี้มื้อที่สามแล้วนะครับก็เหลือบ่หลายแล้วครับ แต่ว่านะครับความสดนะครับยังเหมือนเดิมเลยนะครับ นะครับ ต้องบอกว่าสามมื้อที่ผ่านมานี่นะครับแดดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์บังแดดของผมเนี่ยก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับก็มีแค่ผ้าใบนะครับ แล้วก็เอาเสื่อน้ำมันนะครับที่เอามาปูนั่งปูนอนนี่แหละนะครับคุม อีกเทื่อนึงนะครับ ก็ถือว่าฮ้อนนะครับจับไปตามร่างตามหยังนี่ก็ฮ้อนนะครับอากาศฮ้อนหลายนะครับสามมื้อมานี่ แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับผมถึงบอกว่า แอปเปิลแคะนะครับเป็นผลไม้แนะนำอีกอย่างหนึ่ง ที่เหมาะกับเอามาขายริมทางริมถนนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ที่ทีมงานพี่พรมแดงเฮ้านะครับขายแอปเปิลแคะนะครับ ปีที่แล้วบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องแต่ว่าเฮ้าขายแอปเปิลแคะมาแล้วนะครับ เอาง่ายๆก็คือมันครบขวบ นะครับ ที่ทีมงานพรมแดงเฮ้าขายผลไม้นะครับ เบิ่งดูนี่พี่น้อง ยังสดอยู่เลยนะครับ บ่มีเสียหายเลยนะครับ บ่นิ่มบ่ยั้งเลยกรอบนะครับยังกรอบคือเก่านะครับ กรอบเหมือนเดิมนะครับคุณภาพแบบดีมากๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเบิดฝนแล้วก็ได้บ่ถืกน้ำฝนนะครับ ผลไม้ทุกอย่างเลยถ้าบ่โดนน้ำฝนนะครับสามารถเก็บได้โดน แม้กระทั่งแอปเปิลนะครับเก็บได้โดนมือที่สามนะครับบ่มีเสียหายเลย ตอนที่ท้ายถ้ำตัวนี้กับใบสองของมือที่สามแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับเอาให้เฮา นะครับเก็บไว้ ขายเป็นผลไม้หลักหรือว่าผลไม้เสริมในร้านผลไม้ถ้าพี่น้องมีผลไม้หลายอย่างนะครับอย่าลืมเลยแอปเปิลแคะนี่นะครับ เอ่อส่วนการตอบรับเรื่องการขายกะ ต้องบอกว่าทีมงานพรมแดงเฮาหยุด หยุดไปประมาณเกือบสองเดือนนะครับ เฮากลับมาขายใหม่นะครับยอดขายก็ อ่าบ่ทันได้ดีปานใดนะครับแต่ก็สู้ต่อไปนะครับ อาชีพขายผลไม้นี่นะครับโดยเฉพาะขายริมทางนี่นะครับ ท้อบ่ได้นะครับ เฮาต้องใส่ระยะเวลาในการ ให้ลูกค้าเห็นนะครับว่าเฮาจอดอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งเป็นประจำนะครับต้องสม่ำเสมอในการมานะครับ เพื่อให้ลูกค้ารู้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับเพราะเฮาบ่ได้เป็นร้านประจำนะครับให้ลูกค้าเห็นว่าอยู่นี่มีนะครับ ลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะบ่อยากเข้าไปในตลาดสด หรือว่าบ่อยากไปเดินคลองถมนะครับ อยากได้ผลไม้กลับบ้านนะครับจะมาแวะร้านของเฮานะครับซึ่งก็อาศัยริมทางริมถนนนี่ละนะครับ เป็นหม่อง ขายนะครับอาจจะกีดขวางการจราจรนะครับก็มีแน่นะครับ แต่ก็คือว่านะครับการทำมาหากินในช่วงโควิดนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ นี่ครับแดดขนาดพี่น้อง แต่ว่าแอปเปิลแคระเฮายังอยู่ได้นะครับ การจัดร้านก็บ่ต้องเน้นหยังหลายนะครับเฮาพยายามโชว์เท่าที่เฮาโชว์ได้นี่ล่ะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็น ผลไม้ที่โดนแดดโดนลมบ่ค่อยได้นะครับ แอปเปิลคือว่าเนาะผลไม้ห้องเย็นนะครับผลไม้เมืองนอก นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับที่ ประสบปัญหานี่แหละค้าขายในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ ทักเข้ามาสอบถามนะครับถือว่า เขามาเบิ่งช่องของเฮานะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ เขามาทาง Facebook ของเฮากับชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นะครับทีมงานพรมแดงนะครับ นี่ครับมาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายนะครับพามาเบิงแอปเปิลแคระนะครับมือที่สามยังอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องสอบถามเขามาอยู่นะครับผลไม้แช่แข็งมันจะเก็บได้โดนบันไดนะครับพวกกับนี่มือนี่ผมกับพามาเบิงนะครับ สามมือยังสบายนะครับผมว่าห้ามือก็สบายครับ ห้ามือยังสบายเลยนะครับ เอามาหลายๆได้นะครับบ่ต้องห่วง นะครับออกจากห้องเย็นมาจากห้ามือผมว่าสิได้อยู่ อ่าถ้ามันขายเบิร์ดอีหลีเนี่ยผมก็จะเก็บไว้จากลังหนึ่งอยู่ นะครับ เก็บไว้เบิง ว่ามันจะอยู่ได้โดนปันใดนะครับเก็บแบบบ่แกะนะครับเก็บแบบเอาไว้ในลังเดิมๆมาละนะครับค่อยๆ ทยอยเช็คนะครับอยากรู้ว่ามันจะเก็บได้โดนปันใดนะครับ คุณภาพนะครับบ่แม่นว่าเก็บจนเน่านะครับเก็บ แล้วยังขายได้นะครับมันจะได้โดนปันใดนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ